ใส่จะไคร้นะเจ้าไปก่อนเลย หน่อหมูนะเจ้าครึ่งก้อน น้ำเริ่มร้อนเริ่มเดือดแล้วเราก็ใส่พริกแกงเลยนะเจ้า ตำพริกกะปิหน่อยหนึ่งนะเจ้า แล้วก็ใส่กระเทียมเจ้า นิดหน่อย พี่ปูไข่บ่กินเผ็ดนะเจ้า แต่ใส่พริกแค่เม็ดเดียว ใส่ปลาร้าลงไปเลยเจ้า นิดนึง น้ำปลานิดนึงค่ะ ใส่นักแซ่บนัก ใส่น้อยแซ่บน้อยนะเจ้า ใส่ลงไปเลยเจ้า อืม น้ำเริ่มร้อนเริ่มเดือดแล้วนะเจ้า ก็เดี๋ยวเราจะใส่ไข่ลงไปนะเจ้า ใส่ไข่ไก่สามฟองนะเจ้า ก็เดี๋ยวพี่ปูไข่จะใส่ลงไปในหม้อเลยนะเจ้า เพราะว่าน้ำเป็นเดือดแล้วเนาะ ใส่ลงไปเลยเจ้า ก็ก้อยตักไปนะเจ้า เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะแหลวนะเจ้า ถ้าไข่ไข่ย่างไข่เป็นฟอง เป็นไข่แดงงามๆ ล้ำๆ อยากเหมือนไข่น้ำอะ อยากอะ บ่ต้องไปคุยเปิ้นนะเจ้า กดนิดๆหน่อยๆก็ได้ละเจ้า พี่ปูไข่ใส่เต้าหู้ไข่ลงไปด้วยนะเจ้า หนึ่งชิ้นนะเจ้า หั่นเรียบร้อยใส่ลงไปเลย หอมน่ากินขนาดเลย เสียดายบ่มีใบแคใบผักชะพูนะเจ้า ถ้าอันจะหอมขนาดเลยนี่ ผักบ่มี บ่ได้ไปการเลยนะเจ้า บ่มีผักที่บ้านเลย อืม น่ากินขนาดเลย ชิมปะก่อน อืม โอเคเลย อร่อยมาก โปรตีนจุกๆเลย มื้อนี้นะ ใครมีผักก็ใส่ผักลงไปตัวนะเจ้า พี่ปูไข่บ่มีผักนะเจ้า ผักจีต้นหอมขึ้นช่ายอะหยังบ่มีสักอย่างเจ้า เพราะว่าพี่ปูไข่บ่ได้ไปตลาดเจ้า ถ้ามีนี่จะหอมเจ้า ต้มจืดเขาจะหอมขนาดเลย แต่บ่มีก็อร่อยเจ้า ถ้ามีใบชะพูนี่เหมาะขนาดเลย โอ้ น่ากินขนาดเลย กะเดียวจะซดน้ำนะเจ้า เป็นใครชอบกินน้ำนะเจ้า หอมเจียวได้ตีแล้วเราก็เอายอดอ่อนทานตะวันใส่เลยเจ้า เติมน้ำลงไปหน่อยนะเจ้า น้ำมันหอยหน่อยเจ้า น้ำตาลหน่อยหนึ่ง เจ้า เจียว สุกแล้วเจ้า แป๊บเดียวเจ้า ยอดอ่อนทานตะวันเจ้า นี่ เอาทำกินสดๆนะเจ้า กินกับสลัดราดน้ำสลัดก็ล้ำๆเจ้า มาผัดน้ำมันหอยแบบนี้ก็แป๊บเดียวเจ้า นี่เห็นก่อ มันก็สุกละ เฮ้ย น่ากินขนาดเลยเจ้า หอม อุ้ยอุ้ยอุ้ยเลย ไปไปกินข้าวกันนะเจ้า โอ้ ข้าวงามงามเจ้า หุงขึ้นหม้อดีขนาดเลยเจ้า เป็นเม็ดซิลุยไปนะเจ้า น่ากินขนาดเลย ลำอยู่เด้อ อืม เหมาะ อืม ผัดมันหอยยอดอ่อนทานตะวันเจ้ามา ลำ กิ๋นสดกับสลัดก็ลำลำเจ้า ยอดอ่อนทานตะวันน่ะ อร่อย อืม หอม อืม อร่อย ถ้าลูกบ่าวอยู่เนี่ย ปี้ปูไข่จะใส่หมูสับลงไปตวย เพิ่มโปรตีนหื้อเปิ้นตวยนะเจ้า แต่ว่ากิ๋นคนเดียวอาจจะบ่ค่อยชอบใส่จิ๊นเต้าใดเจ้า บ่ค่อยมักจิ๊นเต้าใดเจ้า บ่เอี้ยปอแล้ว ลำแล้ว อืม อร่อย ใผมีไข่เป็ด เอาไข่เป็ดเยียะก็ได้นะเจ้า มอนก็จะแดงนะเจ้า มอนก็จะแดง ใหญ่เจ้าไข่เป็ดนะ ลำ ลำเหมือนกั๋นเจ้า เยียะได้เหมือนกั๋นเลย อืม อืม เหมาะ ลำ เห็นหน้าต๋าจืดๆ จะเอี้ย ลองกิ๋นผ่อเน่อเจ้า ลำหนา แล้วจะติดใจ๋ฮู้ก่อ ใผอะบ่เกยกิ๋น ลองเยียะกิ๋นผ่อเน่อเจ้า บ่ยากเลยนะเจ้า แก๋งไข่นะเจ้า แล้วมีใผกิ๋นจืดๆ เหมือนปี้เฮานี่ เฮาเป๋นเปื้อนกั๋นนะเจ้า <laughs> บ่สู้เผ็ดเจ้า กิ๋นแล้วก็ฮูฮาฮูฮา <laughs> อืม อร่อย อืม อ่า อร่อย ใผกึ๊ดหยังบ่ออกนะเจ้า แลงนี่นะ ลองผ่อเน่อเจ้า แก๋งไข่นะเจ้า ลำ ถ้าใผมีไข่มะส้มนะ เอาไข่มะส้มใส่ตวย ต๋นใก้จะสุกอะ เอาไข่มะส้มเข้าใส่ ต๋นใส่น่ะ เหมาะขนาดเลยเจ้า ลำเลยอะ อืม หาใบชะพลู ผักจีต้นหอมใส่เนี่ย หอมดี บ่ป้าแหมซ้ำเตื้อของเจ้า ไข่มะส้ม เปิ้นนำไปกาดป้าแต๊ ก็เดี๋ยวถ้าป้าจะเอามาเยียะกิ๋นแหมเจ้า ลำดี เอามาต๋ำใส่น้ำพริกก็ลำนะเจ้า ไข่มะส้มนะ อืม มา อืม อาทิตย์นี้ลูกบ่าวบ่ได้กลับบ้าน อืม เตรียมตั๋วสอบเจ้า เตรียมตั๋วสอบก๋างภาค อาทิตย์หน้า สาม หก เจ็ด แปด <laughs> สอบยาวเลย อืม สอบกลางภาคเทอมสอง สอบเสร็จแล้วก็บ่มีปิดเทอม เรียนต่อเป็นปกติเลยเจ้า ปิดเทอมใหญ่ปู้นนะเจ้า เดือนกรกฎา เปิดเทอมกำสิงหาเจ้า ก็คือปิดเทอมอะ เลื่อนเป็น เลื่อนจั้นขึ้นเป็นปีสองเลยอะเจ้า อันน่ะ แต่ว่ากลางภาคเนี่ย สอบบ่มีปิดเทอม เฮียนต่อเลย อืม เหมาะ หน้าต๋าจืดๆ เนี่ย ลำหนา ลองกิ๋นผ่อเน่อ แล้วก็ผัดน้ำมันหอยยอดอ่อนทานตะวันนะเจ้า ลำขนาดเลยเจ้า ก็เดี๋ยวปี้ปูไข่ขอตั๋วไปกิ๋นข้าวก่อนเนาะ ก็เดี๋ยวปะกั๋นแหมใหม่นะเจ้า